ผลตอบแทนทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเนี่ยสู้ผลตอบแทนของกลุ่มควอนตัมไม่ได้เลยนะมันคือ Microsoft เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคริปโตขึ้นดูเหมือนแรงนะแต่เปอร์เซ็นต์มันไม่ได้เยอะไม่เท่ากับควอนตัมที่ขึ้นมา ใช่เลยครับหุ้นควอนตัมเนี่ยขึ้นมาสูงมากนะครับในขณะที่ผลตอบแทนทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเนี่ยสู้ผลตอบแทนของกลุ่มควอนตัมไม่ได้เลยนะครับ
อืมเพราะฉะนั้นยังได้อีกใช่ไหมครับถ้าถ้ามันเป็นยุคที่เปลี่ยนผ่านจากดิจิตอลเป็นควอนตัม
มันเพิ่งเริ่มต้นนะครับคุณอีก มันมันคือ Microsoft เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วอะแต่ไม่ได้หมายความว่าบริษัทที่อยู่ณปัจจุบันเนี้ยมันอาจจะเป็นแกนของโลกในอนาคตแบบ Microsoft นะครับมันต้องดูก่อนว่าในช่วงเวลาเนี้ยว่าใครใครจะผ่านตัวเองเข้าไปสู่เป็นแกนหลักของโลกแบบ Microsoft ณปัจจุบันนี้ได้บ้างหรืออย่าง Facebook หรืออย่างอะไรพวกนี้นะครับอันต้องต้องต้องดูต้องให้เวลาตรงนี้กระจายความเสี่ยงในการลงทุนให้ดีครับ เดี๋ยวจะบอกว่าผมไม่ไม่แนะนำเรื่องการลงทุนอะไรเลยผมบอกเลยว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยแต่ว่าจะคริปโตจะขึ้นหรืออะไรจะขึ้นเนี่ยนะครับ
อืม
ไม่เท่ากับควอนตัมที่ขึ้นมาโดยเฉพาะหุ้นบางตัวในกลุ่มควอนตัมด้วยนะครับซึ่ง ซึ่งปกติไม่ได้พูด public นะครับเนี่ยอันนี้ต้องไปสอนในห้องเรียนนะคุณดิ
อาจารย์มองคริปโตอย่างไรครับตอนนี้ร่วงลงมา อาจารย์มองอย่างไร ครับ
อืมก็ยังเป็น alternative investment นะครับแล้วก็ มันมีตัวที่เป็น positive อยู่ก็คือมีกฎหมายในอเมริการองรับนะครับซึ่งในที่สุดเนี่ยในทั่วโลกก็จะต้องปรับตัวนี้เข้ามานะครับแต่ว่าเราก็ดูหน่อยกันแล้วกันว่า มันจะมีตัวเมนหลักๆใช่ไหมฮะอันหนึ่งก็แต่ว่ามันก็ค่อนข้างแบบกำไรค่อนข้างน้อยละแล้วเวลาพวกเราลงเราจะไปกันในพวกตัวเล็กๆอ่ะพวกนั้นพอเวลาหักทีนี่เล่นเอาสิ้นเนื้อประดาตัวเลยก็ต้องระวังนิดนึงกันละกันนะครับว่าตัวใหญ่ๆในการขึ้นลงมันอาจจะ ดูเหมือนแรงนะแต่เปอร์เซ็นต์มันไม่ได้เยอะนะครับเปอร์เซ็นต์มันก็ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้นะครับมันมันก็ผลตอบแทนไม่เท่ากับเมื่อก่อนละ จริงๆในโลกนี้มันมีโอกาสการลงทุนอยู่อีกเยอะมากนะฮะอย่าอย่าไปจำกัดตัวเองกับสินทรัพย์ใดสินทรัพย์หนึ่งแต่ละสินทรัพย์เนี่ยมันมีโอกาสนะฮะอย่างอย่างที่ผมดูลองไปดูเรื่องของการเติบโตของควอนตัมดูนะครับอันนี้ยังเป็น early stage ยังไม่รวมกับไอ้ตัวของ Quantum and Infrastructure แล้วอะไรที่จะต้องจะต้องเชื่อมกับ Infrastructure ของ Quantum อ่ะซึ่งทุกวันนี้บริษัทเหล่านั้นมันยังไม่มีอ่ะ แล้วเมื่อมันมีมันจะโตแบบก้าวกระโดดมากๆเลยนะอันนั้นคือโอกาสในยุคของควอนตัมนะครับเหมือนกับวันที่พวกเราใช้ Facebook ครั้งแรกนะฮะแต่เราจะไปใช้ Facebook ครั้งแรกในกรณีของควอนตัมนะครับมันมันก็คงจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะอาจจะเป็น Metaverse หรืออะไรก็ตามอันนั้นเราเราก็ไปดูหลังจากนั้นนะฮะแล้วเรามันก็มีโอกาสทั้งจุดเริ่มต้นนะครับของอีก ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีถัดไปนะฮะที่ให้พวกเราได้เติบโตอย่างที่ผ่านมาในยุคของดิจิตอลครับก็ก็เอายุคดิจิตอลเนี่ยเป็นพื้นฐานนะฮะว่าว่าแต่ละตัวที่อยู่บน infrastructure ของดิจิตอลเนี่ยบน บนโทรศัพท์มือถือเนี่ยนะฮะพวกเราใช้แอปกี่แอปและแอปแต่ละอันเนี่ยมันมี market cap เท่าไหร่เนี่ยนะครับแล้วเราก็ดูว่าถ้าควอนตัมมาถึงเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนั้นอีกครั้งหนึ่งครับ
ครั้งแรกของการเปิดเผยเรื่องราวของตำนานที่ยังมีชีวิตที่ผ่านวิกฤตมานับครั้งไม่ถ้วนด้วยความมุ่งมั่น ความหวังและการไม่ยอมแพ้ The Crisis Teller หนังสือที่จะจุดไฟและเติมแรงบันดาลใจด้วยปรัชญาของชายเดินดินที่จะทำให้เราทุกคนเชื่อว่าชีวิตที่ล้มได้ก็ลุกขึ้นมาได้เช่นกัน
เหมาะกับทุกๆคนที่อยากจะหาประสบการณ์ชีวิตของใครสักคนที่ล้มและแล้วก็วิธีที่จะลุกขึ้นมาได้ยังไงแล้วระหว่างที่ล้มเนี่ยจะทำยังไง
สั่งซื้อหนังสือ The Crisis Teller ตามลิงก์ในแคปชั่นได้แล้วตั้งแต่วันนี้